เรื่องวันนี้เนาะมันเป็นเรื่องของการมาเตือนกันซึ่งบางทีก็แบบว่ามันมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้รู้เรื่องราวของพี่ขวัญเนี่ยเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนาะพี่ขวัญแล้วเราก็ได้คุยกันแล้วเราก็เฮ้ย บางทีมันก็มี การมาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นอะไรและหลายๆคนเนี่ยกำลังหลงเรื่องนี้เยอะมากเพราะว่าบางคนก็ตั้งตัวเป็นสำนัก
เรียบร้อยแล้ว
ทำมาหากินคราวนี้กลายเป็นจาก จิตตั้งมั่นว่าจะเป็นคนดี พอหลายๆสิ่งเกิดขึ้นเงินมา
กิเล สมันยั่วยาวมากขึ้น
นู่นนี่นั่นมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่ดีโดนความชั่วร้ายครอบงำ คราวนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มาเตือนเรื่องนี้ว่า พี่ขวัญจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าปู่ผมใช้คำว่าปู่แล้วกันนะปู่เนี่ยชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่ผิด
อ่ะ
มาแล้วว่าเนี่ยการทำแบบนี้มันผิดนะ
มันผิด
อย่าทำแบบนี้
ต้องไปให้ ต้องไปให้ไกลกว่านั้น
และไปให้ไกลกว่านั้นโอ้อันนี้ผมชอบมากเลย
อืม
รวมทั้งบอกถึงการหลุดพ้นของเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ค่ะ
ที่มาซึ่งจริงๆผมว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็คงจะ
อยากจะหลุด
หลุดแล้วแหละเหมือน
อยากหลุดเหมือน
เพราะเขา
กัน
กัน
มาเข้ามาให้เห็นอยู่แล้ว
เพราะถ้ามาได้ขนาดนี้เนี่ยผมว่านะเป็นการเป็นทางทางหนึ่งที่อีกนิดนึง
จะหลุดละ
สิ่งที่เกี่ยวอยู่นิดเดียวเนี่ยมันกำลังง้างออกและพร้อมจะหลุดออกไปแล้ว
แค่รอตัวกระชากแค่นั้นเอง
ใช่แล้วจะปลดปล่อยทั้งทีก็ปลดปล่อยให้คนรู้ทั้งโลก
อืม
เพื่อเป็นวิทยาทาน
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ดีผมถามพี่ขวัญหน่อยตอนแรกเนี่ยที่ สิ่งพวกนี้ มาอยู่ในตัวเราเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนาะจนถึงวันเนี้ย เคยมีแว็บแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยว ฉันเนี่ยสื่อสารแบบนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะรับสื่อสารนู่นนี่นั่นมีไหม
อืม ไม่เคยไม่เอาค่ะ
ไม่เคยมีเนาะ เราอยู่ในสายทางที่สื่อสารกับคนทั่วไปก็คือเฉพาะเพื่อน
อืม ใช่
ในการคุยกันแค่นั้นเอง
ถ้าสื่อสารในทางนี้มันไม่ใช่ความตั้งใจด้วยค่ะไม่ใช่เจตนาด้วยซ้ำ
ครับตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ตั้งใจจริงๆเนี่ยที่แบบว่าเรายังสับสนอยู่ว่ามันคืออะไรเนี่ย
ค่ะ
ที่สื่อสารกับเพื่อนๆเนี่ยคืออะไรตอนนั้นเป็นการบอกกล่าวเพื่อนๆเตือนเพื่อนๆหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะมันเป็นการเตือนแล้วก็โดยมากแล้วส่วนใหญ่ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวนี่ก็ปฏิบัติกันทั้งนั้น
อือฮึ
อืมฉะนั้นจะไม่ค่อยมีการมันจะไม่มีการต่อยอดออกไปถึงสิ่งที่มันแบบ
อืม
ในทางที่
ครับ
อืม ดำๆคุณใสหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าทุกสิ่งที่เข้ามาถึงเราเนี่ยคือต้องมีคำว่าศีลเสมอกันแล้วกัน
อืม ค่ะใช่
ถูกไหมฮะต้อง
ใช่
ใช่
เป็นคนที่ทำบุญมาในระดับหนึ่งเพราะว่าจะกว่าจะมาเจอกันมาได้คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ก็ต้องอยู่ในสายทางเดียวกัน
ค่ะค่ะ
การสื่อสารแบบนี้ที่เราสื่อสารมาตั้งแต่ปู่มาจนถึงดวงวิญญาณต่างๆเนี่ยคุณออฟว่า พวกเนี้ยเอาเรื่องของดวงวิญญาณก่อนแล้วกันดวงวิญญาณพวกนี้เขาอยากไปเกิดไหม
อยู่แล้วไม่มีดวงวิญญาณไหนไม่อยากเกิดค่ะ
คราวนี้ด้วยคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
ก็ตามนั้นเลยยังมีกรรมและเวรต่อกันอยู่มันยังไม่หลุดพ้น
อือฮึ เลยเกิดการที่ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้เขาถึงจะห่ลุดพ้นเจ้ากรรมนายเวรสามารถมาบอกให้เขาเรียกอะไรบอกเจ้ากรรมของเราได้ไหมว่า
ใช ใช่
ทำอย่างนี้สิฉันถึงจะหลุด
บอกได้แต่มันก็จะรู้สึกเหมือนแบบ
มันจะ
เหมือนเสียศักดิ์ศรีอะนึกออกปะเหมือนแบบว่า
เสียศักดิ์ศรี
ฉันก็มีของฉันอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทิฐิ
อ๋
คน
เล็กๆอะไร
อ
ทะเลาะกันอยู่เงี้ย
อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
จะหายโกรธมันก็ยาก
อ่ะเหมือนพี่เจทะเลาะกับข้างบ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่เจจะไปบอกไหมมาขอโทษฉันหน่อยสิแล้วฉันจะหายโกรธนะอย่างเงี้ยเออ
ไม่
และที่สำคั
ก็คล้ายๆกัน
ญเขาเป็นผู้ถูกกระทำ
อ
อ่
ื
แต่
า
ม
ถือว่า
เขาก็จะมีศักดิ์ศรี
ครับ
เคสพี่เนี่ยมันโชคดีอย่างนึง
อืม
คือเขาพร้อมที่จะไป
ไป
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่มาบอกผม
อืม
ว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แก
อืม
จริงๆเรื่องวันนี้นะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เออ อืม
เพราะนั้นจงเชื่อในสิ่งที่เป็นสติและมีสติ
อืม
อืม
อย่าเชื่อแล้วทำให้ตัวเองงมงาย
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่ปู่บอกวันนี้นะครับก็ยังย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม อืม
ปู่บอกเพื่อต้องการให้เราเนี่ยเดินทางที่ถูกในเรื่องของพระศาสดา
อืม
ในเรื่องของธรรมะในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้เชื่อในเรื่องของอภินิหารหรือว่าทำให้เกิดปาฏิหาริย์ที่เราจะต้องสำลิดผลรวยทันตาเห็นไม่ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ปู่สอนให้เรามีธรรมะอยู่ในตัวเจริญรอยทางธรรมเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นการปลดปล่อยวิบากกรรมซึ่งกันและกันได้
คราวนี้เนี่ยในเรื่องของขันเนี่ยซึ่งพี่ขวัญก็ไม่รู้ว่าได้มาจากไหน
ค่ะ
จำไม่ได้จริงๆเหรอ
จำไม่ได้
ทั้งบ้านไม่มีใครจำได้เลย
มากนะ
ว่ามาจากไหน คราวนี้ ทำยังไงพี่
จำได้ไหม
หนูแค่คิดว่าอันเนี้ยมีคนในบ้านเนี่ย ไปรับมา หนูว่าไปพร้อมกันสองสามคนน่ะ แล้วเขาบอกว่าให้เอามาเพื่อ
อะไรเพื่ออะไร
บูชาซะ
อืม
แล้วก็เนี่ยเป็นการเหมือนแบบรับครูบาอาจารย์เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่เป็นการ
คือแบบเขาเห็นแล้วสัมผัสแล้วมีอันเนี้ยแล้วมันจะ
อ่า เป็นการเปิดภพเปิดภูมิให้ดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยทำนองเนี้ย
ดี
เอาแต่เจ้าตัวนี่ยังงงกันอยู่เลยนะว่ามาได้ไง
หนูว่าเขาไปกันสองสามคนนะหนูไม่รู้ว่าใครบ้าง
แม่ตำแหน่ง <laughs> เสริมคือตำแหน่งที่นอนเขาเบอร์อยู่แล้ว
ตำแหน่งที่นอนเบลอ
อ๋อด้วยตำแหน่งที่นอนตำแหน่งที่นอนของเจ้าของบ้านเนี่ยคือ
ทำให้เบลอ
ตำแหน่งที่พี่ขวัญนอนเนี่ยเอาแล้วแฟนพี่ขวัญล่ะ
ก็มีอาการ
มีอาการเบลอคือเหมือนจำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือแบบแต่อย่างที่บอกครับคือตำแหน่งมันเสียแต่มันจะกินเฉพาะผู้หญิงก่อนมันทำให้ผู้หญิงเสียหายก่อน
เอาแต่บ้านนี้ทิศเหนือเป็นบ้านผู้ชาย
ตำแหน่งนอนผู้หญิง52เลย
อ่าก็ไปกระทบกับผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงก่อน
อ่าฮะ
ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าขันเนี่ยอย่างเหมือนที่ออฟว่าเหมือนที่พี่เจี๊ยบว่าคือ
อืม
คนนำมาหรือคนเอามาให้เนี่ย
อืม
คือแนะนำชักชวนแต่คำพูดอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นขัน
อืม
อันนี้คือให้คนที่ชมอ่ะจำไว้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่มา5ชิ้นเมื่อไหร่ จะพูดเป็นเทวดาเชิญมาเป็นอะไรนะ
สะพานใดๆโภค
ทรัพย์มณีทั้งหลายทั้งปวง
วิหารโภคทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ทำไม่เอา
5 ชิ้นหมายถึงกรวยทั้ง5เนี่ยนะครับ
อือฮึก็จะมีกลวยอยู่ในนี้
อันนี้ ใช่ครับ
คือมันสามารถแยกกันได้เป็น5ส่วนเมื่อไหร่อ่ะ
5
ครับ
นั่นแหละ
นี่
นั่นคือขัน
คือขันธ์5เลย
อือฮึ
ครับ
สรุปแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้นะว่ามาได้ยังไงอ่าฮะคราวนี้เราต้องจัดการยังไงพี่
อ่า
ก็ลาขันออก
เจี๊ยบ ลาขันออก
ยิ่งไม่รู้ว่าเป็นขันอะไรของใคร
อืม อืม
ยิ่งอันตรายเนาะ
มาได้เมื่อไหร่
อืม
อันนี้ยิ่งเป็นตัวเชื่อมสัญญาณ
ผมขออย่างนี้แล้วกันถ้าสมมุติใครได้รับลักษณะแบบนี้ถ้าเขาจะทำเองที่บ้านเขาทำได้ไหม
ก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าขันไม่ควรรับ
แล้วเขาจะลาขันเองได้ไหมฮะ
ไม่สมมติว่าเขารับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อการลาเองก็หมายถึงว่าต้องมีสมาธิที่ดีนะครับตั้งมั่นให้ดี
ครับ
การลาขัน
อืม
ตั้งมั่นให้ดีแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย มันมีทั้งส่วนที่ดีและไม่ดีส่วนที่ไม่ดีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาใส่ไสยเวทอะไรมาแต่ส่วนที่ดีก็คือพระแม่ใบศรีจุฑาลักษณ์
ครับ อือฮึ
ในนี้มีพระแม่ใบศรีจุฑาลักษณ์ก็หมายถึงว่าการปฏิบัติดอยที่เกิดเป็นกรวยที่ใส่ทั้งดอกไม้ธูปเทียนไปเนี่ยอันนี้มีครู
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่อยู่ๆใครก็ทำได้เพราะว่ามีการเรียนรู้กันมาเพราะนั้นคนที่จะลาขันได้เนี่ยก็ต้องเคารพครูใบศรี
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่ไม่ต้องไปเคารพของที่อยู่ในนั้นเพราะมันคนละเรื่องกัน
อืม ครับ
ตั้งจิตบูชาครูพระแม่ใบศรีจุฑาลักษณ์
ครับ
เราก็บอกกล่าวครูบาอาจารย์ที่เรา รู้สึกว่าเราศรัทธานับถือเพื่อขอเป็นพรบารมี
นับถือ อืมครับ อย่างสมมติพ่อผมเป็นพ่อพระพิฆเนศบอกได้ไหม
บอกได้ครับ
ก็บอกพ่อพระพิฆเนศไป
แต่สิ่งสำคัญสุดก็คือต้องขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย
อืม
เพราะว่าท่านเป็นที่พึ่งสูงสุดของเราอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ทำพิธีลาได้เลย
เดี๋ยววันนี้เราจะเคลียร์ไหมครับ
นะครับ
เคลียร์ค่ะ
ถ้าจะเคลียร์ผมจะให้พี่เจี๊ยบเคลียร์ให้เลยวันนี้
เคลียร์ค่ะ
เคลียร์นะโอเคครับ
ตอนนี้บอกเป็นความรู้อีกนิดหนึ่งตามคำโบราณเนี่ยเขาบอกว่าให้ลา
ครับ
สิ่งเหล่านี้ให้ลอยแม่น้ำ
อืม
ซึ่งลอยแม่น้ำปัจจุบันนี้นะครับแม่น้ำเราสกปรก
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อลาแล้วเผาได้เลย
อืมฮึ
เพราะว่าเป็น
อ๋อคือลาขันเสร็จเรียบร้อยก็จัดการเผาเลย
เอาวัสดุที่อยู่นี้เผาได้เลย
มีอะไรเสริมไหมครับกับเรื่องราวในวันนี้
ก็ต้องบอกงี้ครับว่าในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามเนี่ยเทปนี้เป็นเทปหนึ่งที่ให้เห็นว่าเมื่อเราทำบุญทำกุศลสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนาที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆในรายการเนี่ย
อืม ครับ อืม
เมื่อถึงจุดหนึ่งแม้คนที่เกลียดกันแสนเกลียด
อืม
เขาก็ให้โอกาสเรา
ครับ
ในการที่จะพลิกฟื้นกลับตัวกลับใจเพราะฉะนั้นเราก็เป็นทางเดียวที่จะกลับตัวกลับใจ
อืม อืม
หลีกทางอบายทั้งหลายไปสู่ทางที่ถูกต้อง
ครับ
อันนี้ก็จะได้เบาลงและดีขึ้นจะได้
อืม
ไม่ผิดเพี้ยนไป
ครับ
อันนี้จะดีมากๆ
เรื่องราวในวันนี้นะ อดีตชาติไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรมา เราแค่ต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพียงแต่ว่าวันนี้พอดีว่าตัวพี่ขวัญเองเนี่ยดันรู้สึกถึงสิ่งที่เรากำลังพูดถึงมันก็เลยล้อกันไปได้ตลอดทั้งเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าอดีตเราทำอะไรมา ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าหลงอย่าทำผิดศีลมีไว้ให้คุณตั้งมั่นและทำให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวพี่ขวัญเองคิดว่า ในอนาคตพอได้ฟังเรื่องราวในวันนี้แล้วคิดว่าจะไปยังไงต่อพี่
ก็ไปทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อแล้วค่ะ
ครับ
ไปทางธรรม ก็ไปต่อเพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้เป็นคนดีแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าทำผิดอะไรต่อผู้อื่นเลย
อืม
เออ
แต่พี่ควรจะทำแล้วเพื่ออุทิศบุญ
ค่ะ
อืม
อโหสิกรรม
ครับ
ค่ะ
กับสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมา
ค่ะขออโหสิกรรม
ที่เรารับรู้กันอยู่ตั้งแต่ต้น
ครับ
ค่ะ
วันนี้เนาะในยุคนี้ในชาตินี้แล้วกันเกิดมามี Born to be และเขาสั่งมาให้มีเซนส์มีความรู้สึกคราวนี้แค่เอาสิ่งนี้ไปทำให้มันถูกต้อง แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ต่อไปแล้วกันเนาะพี่ขวัญ
ไม่ควรไปปิดฮะ
มัน Born to be ครับ
ถามออฟ ว่าปิดได้ไหม
บางทีการเปิดอะค่ะมันก็เป็นการเอาประสบการณ์มาสอนตัวเองถือว่าเป็นกำไรมากกว่าคนอื่นเขา
อืม อืม
ก็จงเอามาสอนตัวเองอย่าเอาไป ใช้เป็นเครื่องมือในการทำอย่างอื่นละกัน
อย่างอื่น
ค่ะ
นะพี่ขวัญเป็นกำลังใจให้นะครับผมมีอะไรเสริมไหมครับ
ตอนนี้ผมสัมผัสได้ว่า เขานั่งลงนะครับ
เขานั่งรอ
นั่งลงแล้วร้องไห้
นั่งลงแล้วร้องไห้ผู้หญิงชุดขาว
ใช่ เราก็พร้อมที่จะโมทนาสาธุกับสิ่งที่พี่จะต้องทำไปต่อ
โอ้สาธุด้วย เดี๋ยวไงเดี๋ยวท้ายรายการเดี๋ยวจะทำการจัดการเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ A Amulet โอมาวิช เดล
โลลิปอปดอทลิงลิงเอศักดาคม มังกี้ไดเล็ก
ก้าวนำบุญอ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณครับสู้ๆครับพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ